สวัสดีนักผจญภัยทุกท่านครับ ลุยฝนตามหาปูดำภาคสองนะครับ นู่นครับ ผ่านปันเราเดินนำไปแล้ว เดี๋ยวครับมันมีลูกด้วย ต้นลำแพนหรือเปล่า ครับเดี๋ยวตามไปดูผลงานกันครับ ผมนี่ครับ รูอย่างใหญ่ครับ ผ่านปันแย่โดนตัวแล้ว ร่องรอยดูไม่ออกครับต้องเดา นี่ ปันขุดเจอสมบัติครับช้อนหนึ่งอัน <laughs> เนี่ยครับ ขุดข้างๆรอบก็เลยครับ ดักรอบไม่ใช่ว่าจะเข้าเสมอไปนะครับผม อันนี้มันอยู่รูไม่เกี่ยวกัน เหมือนเดิมครับ หาปูดำตอนฝนตกลุยฝน ก็ดีไปอย่างครับไม่ร้อน แต่ถ้าเลนกล้องเปียกน้ำแล้วหมดท่าเลยครับ <laughs> ตัวกล้องเปียกไม่เป็นไร ยิ่งเช็ดจะยิ่งหมอง เดี๋ยวเราปันปันเจาะแป๊บ ผมเจาะถึงแล้วครับปันปันล้วงแล้ว ฝนตกเปาะแปะเปาะแปะ <laughs> ล้วงก็ไม่ถึงครับ
นี่แน่
ฮะ
ทุกคนหันขาไปทางไหน
เออ ผ่านปันกำลังคำนวณครับ ฝนตกไม่ขาดเม็ดเลย ไหน เออแหวกช่องก่อนครับ
กามทาง
ฮะ
หันกามไปทางตะวันออก
อ๋อ กามไปอีกทางหนึ่งครับ
อุ้ย กลับไป ลูกไปหากามเฉยเลย
ตัวโตมั้ยน่ะ
เอ้ยหันกามมาทางนี้เว้ย
ตัวโตมั้ยน่ะ ตัวโต
ดูสวยนะ
ปันปันลองตัวสวย
เมียมันลองโตใช่ปะ
เหมือนจะเป็นปูตัวเมีย
ดูแข็งเปรี้ย
ผมทรายดูดครับแบบนี้ แย่ไม่ออกแน่นอนครับต้องล้วงอย่างเดียว
แย่เขาตัวสวยนะ
โอ้ปันปันลองตัวสวย มีสามขีดขึ้นไหมน่ะ
โอ้โห หวานหวานแล้ว
โอ้
ตัวเมียมันก็ดองโต
มาแล้วครับ
กี่ตัวยัง
มีกี่ตัวโอ้ย
ตัวเมียปะ ตัวผูตัวเมีย
ผู้ตัวนี้
ตัวผูน่ะจะมีตัวเมีย
อาจจะได้คู่อีกครับโอ้ยกามม่วงครับ
ไอ้ม่วงเจ้าวะ
สวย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  มีตัวมั้ยน่ะพันปัน
ไม่รู้เรื่องลองดู
อ่ะพันปันวางนะเดี๋ยวผมเหยียบไปก่อน
สู้
ฮะ
สู้แหน่นเอาดัก
ผม
ได้สวยนะ
สามขีดนะเนอะ มีมั้ยน่ะ <laughs>
ไม่มีอ่ะ
ฮะ
ไม่มีอ่ะ
ครับผมแต้มเดียวครับตัวผู้
ไอ้เป็นเป็นไอ้หมวงอะ
กาม่วงครับลึกมาก
แหมกามเหมือนดองโตจ้ะ
อืม
เออลืมไปหมูแบนนะ
ครับ นี่ครับกล้ามสีม่วงปึดนะครับ โอเคครับ
ไอ้ม่วง ลงลูกโลไปไหนวะ
ครับผม ผลขาดเม็ดแล้วครับ แต่กำลังตั้งเข้ามาอีก ปันเราเจอหนึ่งรูครับผม รูใหญ่เอาเรื่องครับแต่ก็ลึกหายห่วงครับผม ไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่าฝนมันตก แต่เห็นรูแล้วน่าจะมีสี่ขีดแล้วนะพันปันเนาะ หลงอยู่ได้ยังไงว่ารูนี้น้องพันปัน <laughs> อยู่เตียนเตียนเลยครับผม
จะมีหรือไม่มีไม่รู้
อืม
ขุดไปก่อน
ลองเสี่ยงดูครับดีกว่าเดินเปล่าๆโอ้ย ยิ่งเข้าไปในมันยิ่งกว้างครับผม ลุ้นครับ ที่ ไม่ได้ถ่ายขี้ดินปากรูขี้ดินปากรูมีนิดเดียวแต่ทำไมรูม ลึกขนาดนั้น รูมแงนวะ
ไม่รู้ไม่รู้
โอ้
คงคงโอ้ เขาใหญ่ไง
เอ๊ะ ปูอะไรเนี่ยพันปัน
โอ้
โอ้ยหนึ่งครับปองปองมันปะ น่ะเห็น
ยังไม่ถูก โอ้ตนามีจัง
โอ้
ยังไม่โดนวะเนี่ยไปเรียกตรงไหนไม่รู้
ยัง ลึกขนาดนี้ครับ
ไปแทงหลงหลง
เออเดี๋ยวพันปันไปเจาะดักแป๊บนึงครับ ปูปีศาจหรือเปล่า <laughs> หนึ่งวาแรกผ่านไปครับพันปันแย่ถึงจนได้ โอ้ยถ้ามีตัวละงามไส้นะพันปันเนาะ
นี่นี่ไง
เออนี่ไงพันปันลองมีครับ จะทันฝนหรือเปล่าแดดสุดท้าย ฝนมามืดตึบเลยครับ นึกว่าไปอีกวาหนึ่ง รูนี้ประมาณวาครึ่งครับวาสองศอก
ลบลบเลย
เออ อาจจะมีสามสี่ขีดแต่ว่าเห็นปากรูแล้วไม่ธรรมดาอยู่
มันหลบมันหลบ
หลบได้ครับ พันปันเคลียร์
ยังมาซาหลบนะ
<laughs> ทำรูขว้างเกินนะเนาะ
ทางไม่ทาง
อืมมันมีป่องใช่ไหม
โตมีป้อง
นี่ครับมีป่องออกมัน ปูใหญ่ๆมันจะทำป่องครับ ไว้ทางหนีฉุกเฉิน จะมีสองตัวด้วยพันปันเนาะ
ตัวแรกแย่ไม่ถูก
<laughs> ให้กำลังใจไว้ก่อนครับ ต้องเอาให้ได้เลยเดี๋ยวฝนตกใหญ่แล้วจะถ่ายไม่ได้ครับตรงนี้ เสียงกันครับ
ไปไปหักหลบอีกทีนึง
อืม
เจอมันเลยอ่ะที่เจอมันนี่ ไปหักอีกทีนึงด้วย
รวมตรงแตงจะไปลงไปแล้วไปหักข้ออีกทีครับ เออ ไปหลบตรงไหนวะน่ะ
โดนดิ
อืมเมื่อกี้ยังโดนอยู่เลย
เนี่ยตัวใหญ่
นั่นนั่นนั่น
เนี่ยเนี่ยก็แกก็แกเนี่ย
นี่นี่ปูครับ อุ้ย จะสวยครับ
มา
นี่โอ้โหเห็นขาแวบๆใช่ไหม
ใช่ใช่
ถงหลังใหญ่หรือเปล่าวะ เออใจเย็นใจเย็น ขึ้นมาแล้วครับพันพัน โอ้ย
มีเยอะป่ะ
โอ้
ของล้างเอาตัวผู้อ่ะ
จะมีสองโง่เนี่ยฮะ สองหลังใหญ่ครับ โอ้ตัวเมียขนาดนี้อะตัวเมียแล้วก็เทยนะ
ใส่ครับ ตัวนี้ผู้แต่ตัวผู้ก็จบ
ยังไม่เป็นตัวเมียพันปันยังกระเทยขนาดนี้อะ
กระเทย เฮ้ยน่าจะมีตัวมั้ย
เออพันปันต้องน่าจะมีอีกตัวครับ ครับผมเดี๋ยวมัดแป๊บนึงครับ
ตัวนี้อีกตัวน่าจะทะยุนะเครื่องเนี่ยแน่
ครับผมโอเคครับ ดูปันปันมัดตัวนี้ก่อนครับ สันนิษฐานมันจะมีสอง หรือเปล่า
มีซองปูแบบนี้ก็ทำ
อืม
มันทำ
ทำถ้ำใหญ่ครับแล้วมีปล่องออกด้วย
ไซส์สวยจริงๆครับตัวนี้
ผม สามขีดไหมเนี่ย
ประมาณสามขีดได้
ครับ ผม
แข่งนี้นั่น
โอเคมีอีกหรือเปล่า
ดวงเจอมันหรือเปล่า มันหลบยังไงของมันเนี่ย
หรือเดียวตัว
นี่
ไอความร้อนจากเครื่องเสื้อผ่านปั้นขึ้นเลยครับโดนแดดก็
เหมือนจะอยู่ตัวเดียวเท่าไหร่วะ
มีตัวเดียวนะนะแต่มีสองตัวตัวโตต้องแย่โดนนะมีตัวเดียวครับ
น่า ตัวโต อ่ะมันต้องโตว่ามันต้องโดนก่อนนะ
ครับ
พูดถึงอ่ะ
อืม งั้นเดี๋ยวไปดูกันต่อครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแน่ใจก่อน กามโกงอยู่นะ
ไม่ได้ใหญ่เลยครับเสียงหู
บอกแล้วตัวมันเสียงมันมีเหล็กนี่เสียงมันไม่เยอะไม่น่าใหญ่
มีสองตัวหรือเปล่า
ตัวเมีย
มันปัน
เป็นตัวเมียก็มีตัวเลย
อืมน่าจะมีสองตัวครับ
เป็นตัวผู้ก็จบ ก็ทีไหนมีต้องตัว
เออ มีสองตัวครับผม อ่ะมาวางไว้ก่อนปันปัน มีสองครับแบบนี้ ตัวเดียววะ
ก็ทีมันต้อง
อืม
สองตัว
ครับผม
สองตัวที่สวย
สองแต้มสวยๆครับปานปัน
หาไม่เจอ
วันนี้หมดแรงนะครับมาสองวันติดยังกลับเร็วนะครับผมแดดออกแล้วร้อนมากนะครับ ม่วงตวงทองหลางตัวครับครึ่งโลกว่านะสองตัวปันปันใช่ปะ
อืม
ครับผมขอบคุณทุกการติดตามและรับชมครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ
เจอตัวที่สวยแต่ไม่ค่อยจะมีตัวนี่ไม่ค่อยจะเจอมาเลย
สวัสดีครับ
สวยแต่ไม่มีตัวนี่ลำบาก ก็จะ